สวัสดีค่ะ ตามที่ทุกคนคงจะทราบกันดีแล้วนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือน่ากลัวมากๆ ปุ่นว่าเชื้อโรคแล้วก็เชื้อไวรัสเนี่ยจริงๆมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดนะคะ ปุ่นก็อยากให้ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยห่างไกลเชื้อโรคแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะส่วนตัวปุ่นเองนะ เวลาออกไปข้างนอกช่วงนี้นะคะ ต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษอยู่แล้วแหละ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องใส่แมสนะคะ แต่ปัญหาหลักๆอย่างที่ทุกคนก็คงจะเจอกันเนอะว่า พอเราใส่แมสตลอดเวลาทั้งวันเนี่ยมันอึดอัดหายใจไม่ออกนะ คือเรียกง่ายๆว่ากลัวติดโรคก็กลัวนะคะ กลัวเชื้อโรคก็กลัวนะ หายใจไม่ออกอึดอัดก็เป็นอีก ชีวิตอยู่ยากมากๆจ้า พูดถึงเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยปุ่นก็มีไอเทมเด็ดเลยที่เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะสำหรับตอนที่เราใส่แมสปุ่นเองเนี่ยใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ติดมาก เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึกหายใจสะดวกนะคะ แล้วก็โล่งจมูกด้วย ยิ่งเวลาที่ต้องใส่แมสนานๆ หรือว่าใส่ทั้งวันเนี่ยก็ไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ นี่เลยจ้า ตัวนี้เลย HappyNoz Virus Protection นะ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์หัวหอมสูตรป้องกันไวรัสนะคะ ซึ่งจะเอาไว้แปะที่แมสนะ แต่ว่าที่เด็ดเลยเนี่ยก็คือเขาผ่านการรับรองจากสถาบัน Virology Research Services ประเทศอังกฤษ ว่าสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน หกสิบ วินาทีด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรามั่นใจในประสิทธิภาพของสติกเกอร์ตัวนี้ได้เลยค่ะเวลาจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือตอนนี้ขาดสติกเกอร์นี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพอแปะแล้วรู้สึกแบบมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะคะ และอีกเรื่องที่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของกลิ่นค่ะ เพราะว่าตัวนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดมแล้วรู้สึกแบบสดชื่นสบายจมูก แล้วก็รู้สึกหายใจสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่ฉุนนะ เหมือนกลิ่นหัวหอมสดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็มีส่วนผสมทั้งหมดมาจากพืชธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหัวหอม ยูคาลิปตัส เปปเปอร์มินต์ แล้วก็ลาเวนเดอร์ค่ะอ่ะเดี๋ยวปุ่นจะแกะให้ดูเลยนะคะ ว่าแค่ฉีกซองเนี่ยกลิ่นก็แบบหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้กลิ่นเขาหอมยาวนานด้วยนะคะอ่ะเนี่ยโอ้ยหอมมากๆทุกคนสดชื่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เดียวเลยนะคะ ที่ใช้หัวหอมใหญ่พันธุ์สีแดงพันธุ์พิเศษเนอะที่มีสารโคลซิทีนมากที่สุดนะคะ ซึ่งเขาก็มีงานวิจัยออกมาด้วยนะคะ ว่าเจ้าสารโคลซิทีนเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ค่ะส่วนวิธีใช้นะคะคือง่ายมากๆทุกคนก็คือฉีกซองออกมานะคะ ด้านในก็จะมีตัวสติกเกอร์อยู่แบบนี้นะ แล้วเราก็เอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะไว้ที่แมสนะคะ เขาจะแนะนำว่าให้แปะที่ด้านนอกแมสนะแต่ส่วนตัวปุ่นเนี่ยปุ่นชอบแปะไว้ด้านในนะ เพราะว่าพอแปะด้านในเนี่ยกลิ่นมันยิ่งแบบหอมฟุ้งสดชื่นติดจมูกเราเลยนะ ซึ่งปุ่นจะแปะไว้ด้านในแทนด้านนอกนะคะ แต่จริงๆอ่ะจะแปะด้านนอกก็ได้นะ แล้วแต่เลย ตัวสติกเกอร์ของเขานะคะจะบอกว่าติดแน่นมากทุกคน แล้วก็ไม่หลุดง่ายนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าสติกเกอร์จะหลุดนะคะ เพราะว่าขนาดแปะเราไปซักเนี่ยยังไม่หลุดเลยนะ แต่ว่าเขาลอกออกง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะ สามารถแปะซ้ำได้ถึง ยี่สิบ ครั้งเลยนะคะ ดีงามมากๆเลย ที่ชอบมากๆเลยนะคะ พอแปะสติกเกอร์ตัวนี้บนแมสแล้วนะคะทำให้รู้สึกแบบหายใจสะดวกแล้วก็โล่งจมูกมากๆเลยนะคะ แล้วยิ่งเวลาที่ต้องใส่แมสทั้งวันเนี่ยคือรู้สึกสบายไม่อึดอัดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญช่วยป้องกันไวรัสด้วยคือแบบดีมากๆเลยค่ะบางวันนะคะที่ต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษนะ ปุ่นก็จะใส่แมสสองชั้นนะคะ พอแปะสติกเกอร์นี้เข้าไปนะ ก็ยังช่วยทำให้หายใจสบายโล่งไม่อึดอัดเลยนะคะ ดีงามมากๆเลย แค่นี้นะคะก็ช่วยทำให้เราใส่แมสออกไปข้างนอกได้อย่างมั่นใจ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นค่ะ ปุ่นว่าเป็นไอเทมที่ work เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ติดมากๆนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองกันค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไปหามาลองใช้กันดูนะ หนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมี หก ชิ้นนะคะ ก็เขามีขายหลายที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เจ ดี Central นะคะ หรือว่าช่องทางของแบรนด์เองนะคะ ก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์ Facebook แล้วก็ ไลน์ นะคะ ลองไปดูกันได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนออกไปนอกบ้านยังไงก็อยากให้ระวังตัวกันมากๆนะคะ ก็พยายามล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสป้องกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยห่างไกลโรคนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ่นก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ปุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้กันมาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ปุ่นไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ